คำว่าบุญบุญนี่ไผทำไผก็ได้ คือว่าเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่ไปอิ่มทั่วท้องซึ่งเพิ่นผู้บ่กินพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสบายสไตล์อดุลนะครับมื้อนี้ขอแจ้งข่าวสารบอกบุญมายังพ่อพี่น้องชาวบ้านหนองกระแลงบ้านน้ำเซินหรือบ้านไก่หรือเคียงนะครับเด้อนะฮะซึ่งวันที่14 15นะฮะคุณพ่อเสถียรคุณแม่ สมบูรณ์ชัยกรีเพิ่นจะเฮ็ด บุญมหากฐินนะครับซึ่งเป็นมหากฐินบุญอันยิ่งใหญ่นะฮะเพิ่นเป็นเจ้าภาพนะครับก็ขอบอกบุญพ่อพี่น้องนะครับเด้อนะฮะซึ่ง ในวันที่14นะครับก็คือที่ประมาณ6โมงนะฮะตั้งกองกฐินร่วมญาตินะฮะที่บ้านเจ้าภาพนะครับ11นาฬิกาก็เป็นถวายอาหารเพลแด่พระภิกษุนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย2ก็จะมีการแห่กองกฐินมหากฐินรอบอ้อมหมู่บ้านนะครับแล้วก็ช่วงได้6โมงเย็นเนี่ยก็จะมีการ ก็เรียกว่า ทำบุญนะฮะที่บ้านนะครับส่วนวันที่15นะฮะช่วง6โมงเช้านะครับก็มีการทำบุญที่บ้านนะครับส่วน8โมงนะฮะนั่นก็จะเริ่มในการแห่องค์พระมหากฐินถวายที่วัดศรีธาโนนงามซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านของเฮานะครับเด้อก็กระจายเข้าไปบอกบุญกับพ่อพี่น้องนะครับเด้อนะฮะซึ่งสำคัญมากบุญมหากฐินครั้งหนึ่งปีหนึ่งมีเพียงแค่เดือนเดียวครับพี่น้องนะฮะซึ่งรายนามเจ้าภาพร่วมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยงาน บุญมหากฐิน ในครั้งนี้คุณพ่อเสถียรคุณแม่สมบูรณ์ชัยกรีเพิ่นมีจุดประสงค์เป็นการทำบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ คุณพ่อพันธ์คุณแม่เข็มสงมานะครับคุณพ่อทองอยู่คุณแม่ท่าชัยกรีนะฮะแล้วก็ คุณพ่อพ่วงคุณแม่ทองป่านสุวรรณราช เดี๋ยวผมจะขออ่านรายนามของเจ้าภาพทั้งหมดนะครับเนาะถ้าเผื่อรายชื่อรายนามอาจจะถ้าผมมีอยู่ในนี้หรือขาดตกบกพร่องก็ขออภัยพ่อพี่น้องแล้วก็เพิ่มเติมได้นะครับเด้อแต่ว่าเป็น บุญพระมหากฐินบ้านเฮานะครับเนาะ ก็จะมีรายนามคุณพ่อเสถียรคุณแม่สมบูรณ์ชัยกรีนี่เจ้าภาพใหญ่นะครับเนาะนะฮะ คุณพ่อสายันคุณแม่ประเพียรแก้วนินลูกเขยลูกสาวนะครับ คุณพ่อรังสรรค์แม่หนูเทียนหยองเอ็นลูกเขยลูกสาว พ่อสุรศักดิ์แม่กาญจนาชัยกรีลูกชายลูกสะใภ้ แม่คำป่นสงมาน้องสะใภ้นะครับคุณสุนทรคุณลำไพอังสนันน้องเขยน้องสะใภ้ คุณชนะไพคุณพิสมัยน้องเขยน้องสาว พ่อทวินแม่ประเสริฐหยองเอ็นนะฮะ พ่อสมจิตแม่สุวรรณชัยกรีพี่ชายพี่สะใภ้ครับ แม่วิชิตตาสุย นางพี่สาวนะฮะ แม่ทองสุข ตาสุย น้องสาว แม่บุญน้ำ สงมา พี่สะใภ้ อันนี้คุณแม่ผมนะครับ แม่วิมาน สงมา ตะนะฮะ น้องสะใภ้ แม่มานิด สงมา น้องสะใภ้ พ่อบุญนัก แม่ตุ่มทอง น้องเขย น้องสาว พ่อหำ แม่ละม่อม เอาเพิ่มเติมต่อเลยนะครับเด้อ เมื่อกี้นี่ขาดช่วงนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะ ก็มาถึงคุณพ่อหำ แม่ละม่อม พี่เขยพี่สาวนะครับ คุณพ่อเกษม ชัยกรี น้องชายนะครับ แม่จันดีพร้อมครอบครัว พ่อน้วย แม่บำเพ็ญ น้องเขยน้องสาวนะครับ พ่อชัยเวช แม่ติ้ม น้องชายน้องสะใภ้ พ่อถนอม แม่ใย น้องเขยน้องสาว พ่อบุญ แม่ประยูร น้องเขยน้องสาว แม่ใจ น้อยปักย่า น้องสาว และกะแม่นางสงมา น้องสะใภ้ครับ กะจั่งใด กะถ้าเผื่อมีรายชื่อรายนามที่เป็นญาติพี่น้องกัน อาจจะพิมพ์บ่เบิดนะครับ กะขออภัยมาที่นี่ แล้วก็พ่อพี่น้องกะฮู้จักกันเดียวกับโฮมบุญกันเลยนะครับ บุญครั้งนี้เป็นบุญยิ่งใหญ่นะฮะ มหากฐินนะครับ มหาแปลว่ายิ่งใหญ่ กฐินนะครับก็คืองานการงานทำบุญ ซึ่งหลังจากออกพรรษาได้แค่เดือนเดียวเด้อพี่น้องนะ อย่าพลาดนะครับ กะจั่งใดกะไปโฮมตุ้มงานบุญกฐินนะฮะ ซึ่งคุณพ่อเสถียร คุณแม่สมบูรณ์ ชัยกรี เป็นเจ้าภาพอยู่นะฮะ ก็คือสถานที่ตั้งของกองมหากฐินนะฮะ ก็คือที่บ้านเลขที่ 42 หมู่ 5 บ้านหนองกะแลง ตำบลหนองกุงเซิน อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ก็คือที่บ้านของคุณพ่อเสถียร คุณแม่สมบูรณ์นะครับ เจ้าภาพได้เจ้าภาพหลักของเฮานะครับเนาะ เอ้า อย่าลืมนะครับเด้อ 13 ห่อข้าวต้ม 14 15 ก็มีฉลอง 14 นะครับ แล้วก็มีการแห่องค์พระมหากฐินอ้อมบ้านเฮาได้บุญนะครับ 15 ก็หลังจากมีฉันภัตตาหารเช้าเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะเป็นช่วง 8 โมงก็เริ่มแห่องค์พระมหากฐินไปถวายที่วัดศรีสะอาดโนนงามแล้วนะครับเนาะ เอาอย่าลืมครับผม 13 14 15 เดี๋ยวเจอกันพร้อมเพรียงกันพี่น้องที่งานบุญนะครับเนาะ เอาขอกระจายข่าวนะครับ เอาโอเค เดี๋ยวเจอกันที่งานบุญกฐินนะครับเนาะ สวัสดีครับ